ตัวใหญ่แล้วก็ยาวเด้อ เอ้ย เสียงฟ่อๆเลย ดูดูฟังเสียง เอาเอา มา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  <laughs> เล่นกับอะไรไม่เล่นเนาะยายวันนี่ก็ได้เล่นกับงูว่ะ อืม เฮ้ย มาเด้อพี่น้อง เฝ้าอยู่นี่แหละ เมื่อกี้เขาหันหัวมาทางนี้เด้ อืม นั่น ฟังเสียงดิ โอ้ยเนาะ ธัมโมสังโฆ เอ้ยเมื่อไหร่จะมาเนาะ ถึงยัง ตัวใหญ่นะทุกคนใหญ่มากเลยเมื่อกี้เขาออกมาให้ยายวันเห็นอยู่ อืม มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไอ ไอ มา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  สั่นเด้ทุกคนนี่ ยายวันสั่นเด้จอมันน่ะ เนาะ โอ้ย เหงื่อไหลไข่ย้อย เมื่อกี้มันหันหน้ามาข้างนี้ดิ ยายวันเอาไม้แหย่มัน โอ้ยไอ้อีโออีโจอีโอ ทุกคน <laughs> เฮ้ย อยู่ดีๆ อยู่ดีๆเนี่ยสู สูอย่าไปขู่ค่อยเน่ค่อยกลัว <laughs> โอ้ย ฮ้อน ตาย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  เมื่อไหร่เนาะเขาจะมานี่ เฝ้าอยู่นี่แหละทุกคนกลัวก็กลัว อืมดูดิ นี่เขาแผ่หัวอยู่ข้างในเนี่ย เห็นบ่ อืม ยายวันยายวันเอาไม้นี่ดิ เอาไม้ตะขอนี่แย่ เนาะเขาก็ฟูฟูฟูอยู่นั่นน่ะ เขาจะออกมาทางนี้ออกไม่ได้ไง เออยายวันยายวันรออยู่ตรงนี้รอให้ลูกเขยมาก่อน เฮ้ยธัมโมสังโฆ ทำยังไง ป้าร้อน อืม สูเจ้ามาทางนี้มาทางนี้ โอ้ย เดี๋ยวยายวันจะไปดูข้างนู้นเนาะเดี๋ยวไปดูข้างนู้นก่อน เจ้าอยู่ซื่อๆเด้อ เสียงดังเด้อ ไปดูข้างนี้ก่อน โอ้ย เดินเลาะสังเวียนไก่ ว้ายมาทางนี้ตัวใหญ่เบิ่มเทิ่มเลยทุกคน นี่ นี่ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ <laughs> เฝ้าอยู่นี่แหละบ่ไปไหน เออ ตัวใหญ่นะทุกคน มันจะเป็นงูเห่าปวกไหม เนาะ อืม อ่า อ่า รอลูกเขยมาก่อน ลูกเขยว่าเหลืออีก ว้าอย่ามาเด้หัวนั่น ไป เข้าไปข้างใน เฮ้ย เจ้าอย่ามาทางนี้เด้ ไป แน่ รอก่อนอีกแป๊บเดียว <laughs> มันก็เตรียมรอจะออกแล้วทุกคนเอ้ย มันนานแล้วเนาะรออยู่นี่เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย อ่า อ่า อ่าเอาใจช่วยเด้อให้เขาอยู่ก่อน อยู่ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวให้คนมาเอาออกครับ เนาะ เจ้าอย่าไปที่อื่นเด้อ เออเจ้าจะกระดกหัวใส่คอยเด้อ ห้ามกระดกหัวเด้อค่ะ โอ้ย ตัวใหญ่แล้วก็ยาวด้วยทุกคน โอ้ย โชคดีบ่เนาะ ปีใหม่วันสงกรานต์นี่ มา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 สวยค่อยแน่ ใครอยู่ใกล้ๆมาช่วยด้วย มันกำลังจะออกแล้ว โอ้ย ตาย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  แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวยายวันไลฟ์ใหม่เด้อทุกคน